สวัสดีครับมาพบกับเซลล์หน้ามนคน muangnon นะครับ วันนี้ผมมานำเสนออ่าจะเป็นรุ่น สี่ ประตูยกสูงนะคือเป็นรุ่นเริ่มต้น L D A นะครับแต่คันที่ผมจะนำเสนอเนี่ย มีการแต่งให้แบบเป็นทรงเขาเรียกว่าทรงยีราฟแคระนะครับก็คือมีการโหลดจัดทรง ใส่แม็กเท่ๆสายซิ่งนะแต่เป็นสายซิ่งยกสูงนะครับ สำหรับคันนี้เลยก็ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับผมก็จะมีสีดำสีบรอนซ์เงินสีเทาแลมโบใหม่แล้วก็ขาวมุกนะครับขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน นะ ก็สำหรับคันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของล้อเลยนะฮะ ก็คือจะเป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด อันนี้ก็จะมีการโหลดนะครับให้แบบเป็นเป็นทรงโหลดเตี้ยนิดนึงจากยกสูงนะฮะนี้ Highlander มาเป็นตัวเตี้ยเขาเรียกว่าทรงยีราฟแคระ ก็จะเป็นโหลดเนี่ยจะเป็นหน้าสี่หลังสอง นะครับก็จะดูหล่อแบบนี้นะ คือใครชอบสายนี้นะครับผมก็คือสี่ประตูหรือว่าจะเป็นแคป Highlander ยกสูง ก็สามารถทำทรงแบบนี้ได้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแม็ก ที สามสิบเจ็ด ก็คือจะเป็นก้านยกแบบนี้นะครับอันนี้ดำพร้อมหยอดแดง นะฮะก็คือจะมีในส่วนของครอบ ครอบเบรกแล้วก็ ตัวชุดน็อตอันนี้สีม่วงอันนี้ก็คือจะดูแบบมีสีสันขึ้นมานะครับและในส่วนของยางเนี่ยก็จะเป็นยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะฮะรุ่นเริ่มต้น L D A ภายในจะสวยขนาดไหนนะครับ สำหรับรุ่น L D A นะก็คือเบาะจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับผมมาพร้อมจอทัชสกรีนนะครับเจ็ดนิ้ว แล้วก็กล้องมองหลัง สำหรับที่พวงมาลัยก็จะมีมัลติมีเดียควบคุมวิทยุแล้วก็รับโทรศัพท์ได้นะครับ อันนี้แค่รุ่นเริ่มต้นก็สวยขนาดนี้แล้วนะครับ สำหรับท้ายรถนะฮะเนี่ยอันนี้คือพอโหลดแล้วนะอันนี้คือก็จะดูแบบเป็นทรงแบบนี้เลย เตี้ยแบบนี้เลยนะครับอันนี้ด้านหลังก็จะมีมือเปิดตรงนี้จะมีมาพร้อมกล้องมองหลังรุ่น L D A นะครับก็คือจะมี จอมีกล้องหลัง กล้องก็อยู่ด้านนี้นะครับกันชนเนี่ยยกสูงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนติดกับทางตัวด้านหลังเลย สวยนะครับเฉียบ สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับสี่ประตูยกสูงรุ่นเริ่มต้นนะครับ Highlander นะฮะก็คือเกียร์ธรรมดาอันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับสีก็จะมีสีเทาลัมโบแบบนี้สีใหม่นะฮะแล้วก็จะมีสีดำสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน นะครับ ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นที่เราแต่งให้แบบนี้เลยนะโหลดจัดทรงแล้วก็เป็นยีราฟแคะ ดาวจบอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับเน้นเลยนะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย จบแบบนี้นะครับแม็ก เลือกลายได้ หรือว่าจะให้โหลดในรูปแบบที่ตัวเองชอบแบบไหนก็มาดูรถที่โชว์รูมหรือว่าทักมาจากทางเพจ muangnon แล้วก็ช่องทาง YouTube ได้นะครับใครสนใจรุ่นนี้นะก็คือแนะนำได้เลยนะครับ อ่ารอบหน้าเรามาเจอกันรุ่นต่อไปสวัสดีครับ